แมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ได้เสริมเป็นบ้าเป็นหลังมากนักในตลาดซัมเมอร์ 2024 เพราะด้วยความที่พวกเขาก็ไม่ได้เสียตัวหลักออกไปสักคนนะครับ จะมีเพียงแค่นักเตะที่เป็นส่วนเกินอย่างเซกิโอโกเมสที่ไปเรอัลโซเซดัดและกลุ่มดาวรุ่งขายืมที่ถูกปล่อยถาวรอย่างทอมมี่ดอยที่ไปวูลแฮมตัน ฮาร์วูดเบลลิสไปเซาท์แฮมตัน ลูอิสฟิโอรินีไปสต็อกพอร์ต และเดียมดีแลบไปอิสวิททาวหนึ่งคนที่ทีมเติมเข้ามาก็ไม่ได้เป็นดีลที่เซอร์ไพรส์อะไรมากนักนะครับ เพราะแข้งคนนั้นคือซาวินโญ่ปีกทีมชาติบราซิลจากสโมสรจิโรนาที่ฟอร์มโดดเด่นมากๆในลาลิกาสเปนปีที่แล้วจนถึงขั้นพาทีมจบพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งเชื่อว่าหลายๆคนคงยังไม่รู้จักเขามากนัก ฉะนั้นวันนี้นะครับเป็นโอกาสอันดีที่ทีมงานฟุตบอลแม็กจะมาเล่าเรื่องราวจากวัยเด็กถึงจุดที่ยืนอยู่ในปัจจุบันว่าชีวิตของเขานั้นผ่านอะไรมาบ้างกับซาวินโญ่ปีกยอดเยี่ยมลาลิกาสู่อาวุธใหม่ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ ต้นกำเนิดซาวินโญ่ซาวิโอ โมเรรา เดโอลิเวราหรือซาวินโญ่เกิดเมื่อวันที่ 10 เมษายน ปี 2004 ที่เซามาเตอุส เมืองทางชายฝั่งตะวันออก รัฐเอสปริโตซานโต ประเทศบราซิล ซาวินโญ่มีคุณพ่อชื่อเอดาซันโต และคุณแม่ชื่อเอลินิวมาเปเรรานะครับ ซึ่งท่านทั้งสองมีซาวิโอตั้งแต่ยังเป็นช่วงหนุ่มสาว ตอนนี้พวกท่านมีอายุอยู่เพียงแค่วัยประมาณ 40 ปีเท่านั้น คุณแม่เคยบอกกับซาวิโอว่าแม้ว่าท่านนั้นจะมีซาวิโอตั้งแต่อายุยังน้อย แต่ท่านก็รักซาวิโอมากๆ และนั่นจึงเป็นที่มาของรูปที่มีการหยอกล้อเล่นกันในทุกช่วงวัยของแม่ลูกคู่นี้ ครอบครัวของซาวิโอเป็นชนชั้นแรงงานแต่ก็ไม่ได้ลำบากมากนะครับ อาหารที่ครอบครัวนี้ได้ทานบ่อยๆมักจะมาจากวัตถุดิบที่มีอยู่แล้ว เช่นนมสดจากวัวคือสดจริงๆนะครับ แทบไม่ได้แปรรูปเลย รวมถึงอาหารต่างๆก็มักจะเลี้ยงสัตว์หรือปลูกผักไว้ทานเองนะครับ แน่นอนว่าซาวินโญ่ก็ต้องช่วยพ่อแม่ทำฟาร์มไปด้วย ซึ่งเจ้าหนุ่มคนนี้ก็รีดนมวัวเก่งไม่แพ้ใครในบ้านเลยแหละครับ แถมซาวินโญ่ยังได้เข้าเรียนหนังสือตามความต้องการของพ่อแม่เพื่อให้ลูกชายนั้นได้มีความรู้และเอาตัวรอดได้ ที่บ้านเรามีฟาร์มวัวผมอยู่ที่นั่นมาตลอด เราทำฟาร์มวัวนมและจัดแสดงโรดิโอด้วย เป็นสถานที่สุดวิเศษที่นั่นเงียบสงบมากเลยครับ เรื่องราวความรักในฟุตบอลคงไม่ต้องอธิบายอะไรให้มากความนะครับ เพราะนี่เป็น choice แรกในชีวิตของเด็กๆในบราซิลอยู่แล้ว วัฒนธรรมในทุกพื้นที่มีฟุตบอลเป็นเรื่องหลัก ซาวินโญ่ตกหลุมรักมันโดยไม่รู้ตัวนะครับ เขาเริ่มเล่นฟุตบอล 5 คนกับเพื่อนๆละแวกบ้านและพัฒนาอย่างมากจนเข้าสู่ช่วงวัยเด็กนะครับ แล้วก็วัยรุ่นนั่นแหละคาบเกี่ยวกันนะเนาะ ก่อนจะเข้าร่วมอะคาเดมี่ของแอตเลติโก มิเนโรด้วยวัย 11 ปี ทำให้ครอบครัวบางส่วนย้ายตามซาวินโญ่ไปที่เบโลฮอริซอนเต้ด้วย สู่เส้นทางลูกหนังอย่างจริงจัง แอตเลติโก มิเนโรดำเนินการเจรจากับคุณแม่เอลินิมาอย่างรวดเร็วนะครับและคุณแม่ก็ไม่ลังเลที่ทำให้ลูกชายได้รับโอกาสนี้ ท่านสนับสนุนซาวินโญ่อย่างสุดทางมาตั้งแต่ต้น ท่านคือคนที่มีอิทธิพลอย่างมากในการตัดสินใจของลูกชาย แต่เธอก็เลือกที่จะฟังความต้องการของลูกก่อนเสมอเลยนะครับแม่มักจะอยู่ในทุกช่วงเวลาของซาวินโญ่ท่านมักจะไปเชียร์ลูกชายทุกครั้งที่มีโอกาส ท่านมักจะสอนเรื่องการถ่อมตัวเรื่องของการควบคุมอารมณ์ให้กับลูกเสมอ คุณแม่เอลินิมามอบทุกอย่างให้กับลูกชายเท่าที่จะให้ได้พูดได้เต็มปากเลยนะครับว่าที่ซาวินโญ่มีทุกวันนี้เพราะแม่ให้ของจริง ช่วงเวลาที่แอดมิเนโรนะครับซาวินโญ่โดดเด่นมากในอะคาเดมี่เขาเปรียบได้อย่างเนย์มาร์สมัยที่สั่นสะเทือนวงการลูกหนังเยาวชนกับอะคาเดมี่ของซานโตสมีข้อพิสูจน์มากมายจากไฮไลท์ที่ทั้งแม่ถ่ายนะครับแล้วก็แฟนคลับที่เอามาลงในช่องทางโซเชียลกันมากมาย จนกระทั่งในปี 2018 ซาวินโญ่ในวัย 14 ปีก็ได้มีโอกาสโชว์ของพาทีมเยาวชนแอตเลติโกมิเนโรคว้าแชมป์โกปาโดบราซิลชุดอายุไม่เกิน 15 ปีไปได้ ก่อนที่ปีถัดมานะครับจะก้าวไปติดทีมชาติบราซิลชุด U15 เป็นครั้งแรกและยังสามารถพาทัพแซมบ้าชุดนั้นคว้าแชมป์อเมริกาใต้ U15 ได้ด้วยการยิงไป 4 ประตูในทัวร์นาเมนต์นั้น จากมิเนโรสู่ซิตี้กรุ๊ป ซาวินโญ่ได้รับสัญญาอาชีพฉบับแรกในเดือนมิถุนายนปี 2020 ซึ่งมีระยะเวลาสัญญาทั้งสิ้น 3 ปี โดยมีค่าฉีกสัญญาสูงถึง 60 ล้านยูโรเลยทีเดียว ซึ่งหลังจากที่ได้สัญญาฉบับแรกนะครับเขาก็ถูกผลักดันขึ้นมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่อยู่เป็นประจำ จนกระทั่งได้ประเดิมสนามในเดือนสิงหาคมเกมที่ชนะแอตเลติโกโกยาเนเซ่ 4-3 ซาวินโญ่อาจไม่ได้ลงเล่นให้กับมิเนโรมากนักนะครับแต่เขายังมีชื่อคว้าแชมป์ถึง 4 รายการ ซึ่งถือเป็นการคว้าแชมป์ที่ complete มากนะครับระดับที่เนย์มาร์ยังทำไม่ได้เลย นั่นคือแชมป์ลีกแชมป์โกปาดูบราซิลแชมป์รัฐมิเนโรและแชมป์ซูเปอร์คัพบราซิลในช่วงเวลาเดียวกันนะครับสื่อดังอย่าง The Guardian นะครับยังเคยใส่ชื่อของซาวินโญ่เข้าไปใน 60 นักเตะดาวรุ่งที่น่าจับตามองที่เกิดหลังจากปี 2004 อีกด้วย โดยจูเนียร์ชาวาเร่อดีตเพื่อนร่วมทีมของซาวินโญ่ที่มิเนโรได้กล่าวถึงเขาว่าเขาเป็นนักเตะที่มืออาชีพสูงมากครับเขามีแนวคิดที่ยอดเยี่ยมเขามีทุกสิ่งที่จำเป็นในการจะประสบความสำเร็จในต่างแดนและในกับสโมสรยักษ์ใหญ่ระดับโลกและเป็นดวงดาราของทวีปได้กระทั่งในช่วงซัมเมอร์ 2022 นะครับเครือซิตี้กรุ๊ปที่เป็นเจ้าของสโมสรมากมายเช่นแมนซิตี้และจิโรนาก็ได้การคว้าตัวซาวินโญ่ได้ค่าตัว 6.5 ล้านยูโรและส่งให้กับทรัวทีมในฝรั่งเศสที่เป็นทีมในเครือเป็นผู้ถืออำนาจครอบครองนักเตะเอาไว้ก่อนจะส่งให้ PSV ไอโฮเฟนยืมตัว1ฤดูกาล ฟอร์มเทพที่จิโรนา ที่ลีกดัตช์ซาวินโญ่ไม่ค่อยได้รับโอกาสมากสักเท่าไหร่จนในที่สุดเขาก็กลับไปยังทรัวที่อยู่ในลีกเดอฝรั่งเศสหรือเทียบเท่ากับดิวิชั่น 2 นั่นแหละครับแต่ฝั่งซิตี้กรุ๊ปมองว่าซาวินโญ่ควรได้อยู่กับทีมที่เหมาะสมกว่านี้พวกเขาเลยส่งซาวินโญ่ไปอยู่กับทีมในเครืออีกทีมอย่างจิโรนาทีมในศึกลาลิกาสเปนด้วยสัญญายืมตัวที่ตอนนั้นทีมดังจากแคว้นคาตาลุญญายังเป็นทีมกลางๆค่อนไปล่างเลยด้วยซ้ำทันทีที่ฤดูกาลของลีกสเปนฟาดแข้งขึ้นนะครับซาวินโญ่กลายเป็นตัวหลักของกุนซือชาวสเปนอย่างมิเชลทันทีในบทบาทริมเส้นฝั่งซ้ายเขาโดดเด่นอย่างมากในการเลี้ยงบอลสร้างสรรค์เกมและทำประตูเขาปลุกปั้นหน้าเป้าอย่างอาเตมดอบบิ๊กให้ยิงกระจุยจนคว้าดาวซัลโวลาลิก้าประสานงานกับมิเกลโกเตเรสทางซ้ายได้อย่างเข้ากันซาวินโญ่จบฤดูกาลด้วยการยิงไป 9 ประตู 10 แอสซิสต์จาก 37 เกมในลาลิก้าสเปนโดยได้แข้งซัมบ้านั้นพลาดลงเล่นไปเกมเดียวเพราะสะสมใบเหลืองครบและไม่เจ็บเลยตลอดฤดูกาลที่แล้วพาทีมจบท็อป 4 ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้สำเร็จที่พีคที่สุดเลยก็คือเขาได้ติดทีมยอดเยี่ยมลาลิก้าสเปนประจำฤดูกาลอีกด้วยนั่นทำให้เขาเป็นที่ถูกพูดถึงมากนะครับในตลาดซื้อขายแต่เราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าใครจะได้เปรียบในเคสนี้ สู่ยอดสูงสุดของซิตี้กรุ๊ป มีคนชงนสงสัยในช่วงแรกว่าซาวินโญ่เป็นนักเตะของจิโรนาหรือเปล่าและการย้ายไปแมนเชสเตอร์ซิตี้น่าจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้ตามกฎที่ยูฟ่ากำหนดไว้ว่าห้ามให้มีทีมที่ไปเล่นรายการเดียวกันซึ่งในที่นี้คือยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล 2024-2025 ซื้อขายระหว่างกันในตลาดก่อนหน้านั้นแต่ทุกอย่างก็จบลงด้วยดีนะครับเพราะแน่นอนว่าซาวินโญ่คือนักเตะของทรัวทีมจากลีกเดอร์หรือดิวิชั่น 2 ของฝรั่งเศสนั่นทำให้ซิตี้นะครับสามารถเดินเครื่องได้เต็มที่และประกาศคว้าตัวซาวินโญ่อย่างเป็นทางการเมื่อช่วงเดือนกรกฎาคม 2024 ที่ผ่านมาด้วยค่าตัว 21 ล้านปอนด์บวก add-on อีก 12.6 ล้านพร้อมสัญญายาวถึงปี 2029 ซาวินโญ่เลือกใส่หมายเลข 26 เบอร์เก่าของริยาด มาห์เรซทำให้เขาจะเป็นตัวแทนทั้งตำแหน่งปีกขวาถนัดเท้าซ้ายและหมายเลขเสื้อของอดีตแข้งแอลจีเรียเลยทีเดียวโดยซาวินโญ่กล่าวถึงมาเรสเอาไว้ว่ามาเรสเป็นไอดอลของผมตั้งแต่ช่วงวัยรุ่นผมได้มีโอกาสดูเขาเล่นบ่อยมากและสไตล์การเล่นของเรานั้นก็ค่อนข้างคล้ายกันเขาได้เขียนประวัติศาสตร์เอาไว้ที่นี่และผมซาวินโญ่ก็จะเอาอย่างเขาบ้าง สไตล์การเล่น แต่เดิมซาวินโญ่เล่นในตำแหน่งปีกขวาตัดเข้าในด้วยเท้าซ้ายมาตั้งแต่ชุดเยาวชนจนถึง PSV ก่อนที่เขาจะขยับไปเล่นปีกซ้ายให้จิโรน่าเต็มๆฤดูกาลแต่ที่น่าสนใจคือเขาเล่นได้ทั้งสองฝั่งแบบคุณภาพไม่ตกลงไปเลยนะครับเขายังตัดเข้าในสร้างสรรค์โอกาสทำประตูและครอสให้กับเพื่อนร่วมทีมอยู่เรื่อยๆแน่นอนว่าซาวินโญ่มีจุดเด่นที่การเลี้ยงบอลแบบฉบับแซมบ้าขนาดแท้เขาเลี้ยงบอลสำเร็จถึง104 ครั้งในฤดูกาลที่แล้วมากกว่าอันดับ2ที่รองลงมาที่18 ครั้งนะครับและชายคนนั้นก็คือนิโก้วิลเลียมปีกฟอร์มเทพของสเปนชุดแชมป์ยูโร 2024 นั่นเองโดยมิเชลนะครับอดีตกุนซือของเขาที่จิโรน่าได้ชื่นชมซาวินโญ่เอาไว้ว่าผมรู้ว่ามันอาจจะดูเวอร์ไปหน่อยตั้งแต่ที่วินิซิอุส จูเนียร์ย้ายมายังลาลิก้าผมยังไม่เคยเห็นใครดวลตัวต่อตัวได้เฉียบขาดขนาดนี้มาก่อนจนกระทั่งซาวินโญ่เข้ามาแน่นอนว่าไอดอลลูกหนังของซาวินโญ่มีมากมายนะครับเพราะเขาดูคลิปเยอะมากเขาชื่นชมอดีตแข้งมิเนโรอย่างโรนัลดินโญ่เป็นอย่างมากรวมถึงโรนัลโด R9 และไอดอลปัจจุบันของเขาอย่างโรดรีโก้ปีกแซมบ้าจากเรอัลมาดริดอีกด้วยนั่นหล่อหลอมให้เขาเก็บและจำและนำมาใช้ในเส้นทางของตัวเอง อนาคตจะเป็นอย่างไร บางทีเราก็เดาใจเป๊ป กวาร์ดิโอล่ายากนะครับแต่ก็เชื่อว่าซาวินโญ่น่าจะได้โอกาสพอๆกับเชเรมี่โดกูที่ได้โอกาสมากมายในปีที่แล้วขึ้นอยู่กับว่าซาวินโญ่จะสร้างความแตกต่างให้กับทีมได้จนถึงขั้นแย่งตำแหน่งตัวจริงได้เลยหรือเปล่าซึ่งบทบาทของเขานั้นก็น่าจะเป็นได้หลายทางนะครับทั้งขวาและซ้ายเท่ากับว่าตอนนี้แมนซิตี้จะมีปีกที่ถนัดเล่นทั้งสองฝั่งทั้งเขาและโดกูเลยทีเดียวในเส้นทางทีมชาติซาวินโญ่น่าจะเพิ่มโอกาสในการเป็นขาประจำมากขึ้นในการย้ายมาที่ซิตี้และเขาน่าจะทำให้แอนโทนีแข้งร่วมชาติจากแมนยูต้องพิสูจน์ตัวเองให้ดีกว่านี้หากหวังจะมาท้าชิงตำแหน่งนี้กับเขาในทีมชาติแต่ใดๆตัวเขาเองก็ต้องหมั่นพัฒนาฝีเท้าและยึดตำแหน่งตัวจริงให้ได้ด้วยนะครับซาวินโญ่เป็นนักเตะที่ถูกจับตามองมากในฤดูกาลใหม่พรีเมียร์ลีกจับตาดูกันให้ดีๆนะครับไม่แน่ว่าสักวันหนึ่งเขาอาจจะกลายเป็นนักเตะสำคัญของทั้งสโมสรและทีมชาติก็เป็นได้และนี่คือเรื่องราวของซาวินโญ่และหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล FootballMax